ทุกคน เมื่อกี้นะครับผมเนี่ยรู้แล้วนะคือ น้องคนเผือกเนี่ยได้นำอาหารมาให้นะ ไม่รู้ว่าเด็กอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นใครเหมือนกัน แต่เหมือนคนเผือกเนี่ยจะนำอาหารพวกขนมพวกน้ำเนี่ยขึ้นมาให้น้องคนนี้นะ เล่นกันใหญ่เลยนะ น้องเล่นกันนะไม่ได้เล่นแรงกันนะทุกคนตีกันเบาๆนะ อาจจะฝึกการต่อสู้หรือเปล่า เผือกรู้จักได้ไงเนี่ย ผมไม่เข้าใจความหมายนะ ผมไม่เข้าใจความหมายน้องนะ ฮะ ทุกคนดูความหมายน้องนะ หรือว่าน้องเนี่ยอยู่ด้วยกันมันตั้งแต่แรก อาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้นะ แต่สีผิวเนี่ยคนละแบบเลยนะทุกคน อาจจะใช่นะเพราะว่าทรงผมเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย อาจจะเป็นพี่น้องหรือเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมและก็โอเคนะทุกคนก็วันนี้นะผมเนี่ยได้แอบตามน้องคนเผือกมานะ ผมเจอน้องคนเผือกเนี่ยอยู่ดีๆก็เดินทางขึ้นมาที่บนเขานะทุกคนไม่รู้ว่าน้องเนี่ยอยากกลับมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า ก็กำลังแอบตามน้องไปอยู่เมื่อกี้น้องเดินไปข้างหน้านิดเดียว เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเดินตามไปนะแล้วเราไปลุ้นพร้อมๆกันว่าน้องเนี่ยทำไมอยากขึ้นมาอยู่ที่นี่นะทุกคนไปกันไป ก็ตอนนี้ผมเนี่ยได้ตามน้องขึ้นมาไกลนะ แต่ตามแบบห่างๆนะทุกคน น้องก็ยังไม่เจอนะเหมือนว่าน้องเนี่ยจะกลับมาที่ผมเนี่ยเจอน้องครั้งแรกบนยอดเขาเลย ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยมาทำอะไรเหมือนกันนะ แล้วขึ้นมาเนี่ยไม่บอกผมสักคำเลยก็คือแบบเดินขึ้นมาเองเพียงลำพัง แล้วก็แบกกระเป๋าขึ้นมาด้วยทุกคน แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องแกเนี่ยขึ้นมาทำอะไรนะ เดี๋ยวนั่งย่องดูน้องก่อน เหมือนน้องเรียกอะไรไม่รู้นะ อาจจะเรียกคนอื่นอยู่หรือเปล่า เสียงอะไรไม่รู้นะด้านล่าง ผมก็แอบตามน้องมาเรื่อยๆนะ ผมก็อยากรู้ว่าน้องเนี่ยมีความลับอะไรกับผมนะทุกคน แล้วเดินมาคนเดียว ดูดิ เข้าไปด้านในแล้ว อาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้นะ ที่น้องเนี่ยไม่กล้าบอกกับผม แล้วก็ได้แบบว่าเสี่ยงเดินมาคนเดียว เข้าไปข้างในแล้ว ไป เดี๋ยวรีบเดินตามน้องไปดีกว่า รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องจะไปไหนนะ ผมก็เดินตามไปเรื่อยๆแล้วกัน เข้าไปข้างในนู่นแล้ว น้องเนี่ยได้เอากระเป๋ามาด้วยนะ ไป เหมือนน้องเนี่ยจะมาจนชินแล้วนะ ผมดูจากลักษณะ โอ้โห ต้องมุดอีก แล้วเดินลำบากมากทุกคน น้องไปไหนแล้วอะ น้องหายไปไหนไม่รู้นะ ทุกคน น้องเขาหายไปไหนไม่รู้อะ เอ้า น้องหายไปไหนไม่รู้นะทุกคน เฮ้ย นู่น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  ผมเจอละ น้องแกมาทำอะไรที่เนี่ย ลองเดินไปดูดิ เฮ้ย น้องแกมาหาใครวะ เฮ้ย น้องอยู่กับใครไม่รู้นะ อยู่ข้างในทุกคน ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะ ด้านใน แต่มองไม่ชัดเลยนะ เพราะว่ามันรกมาก เหมือนกำลังสื่อสารกันอยู่หรือเปล่า มองไม่ชัดนะตรงเนี้ย เนี่ยทุกคน ใครไม่รู้นะ น้องเผือกอยู่กับใครไม่รู้นะทุกคน น้องคนเผือกเนี่ย น้องอยู่ด้านใน แล้วมาเนี่ยไม่บอกผมเลยด้วยนะ ทุกคน เมื่อกี้นะผมเนี่ยรู้แล้วนะ คือน้องคนเผือกเนี่ยได้นำอาหารมาให้นะ ไม่รู้ว่าเด็กอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นใครเหมือนกัน แต่เหมือนคนเผือกเนี่ยจะนำอาหารพวกขนมพวกน้ำเนี่ยขึ้นมาให้น้องคนนี้นะ เพราะว่าตอนที่ผมอยู่บ้านเนี่ย ผมเก็บขนมไว้นะ แล้วก็น้องคนเผือกเนี่ยไม่กิน ผมก็แปลกใจละ ถึงว่าไม่กินขนมนะ เอามาให้เด็กคนนี้นี่เอง ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน แต่งตัวเหมือนน้องคนเผือกที่ผมเจอแรกๆเลยนะ นุ่งโจงกระเบนนะ แต่ตัวเนี่ยจะดำกว่าคนเผือกแล้วก็เล็กกว่าด้วย ดูนะ ตัวดำกว่ามาก หรือว่าน้องเผือกเนี่ยอาจจะอยู่กับเด็กคนเนี้ยมาตั้งแต่แรก แล้วตรงเนี้ยเหมือนเป็นบ้านเลยนะ ผมเนี่ยยังไม่รู้เลย เดี๋ยวลองเข้าไปดู ไม่รู้ว่าน้องที่อยู่ใกล้น้องเผือกเนี่ยจะกลัวหรือเปล่านะ แต่ลงมาเนี่ยไกลจากที่เจอน้องคนเผือกมาก เล่นกันใหญ่เลยนะ น้องเล่นกันนะ ไม่ได้เล่นแรงกันนะทุกคนตีกันเบาๆนะ อาจจะฝึกการต่อสู้หรือเปล่า น้องอาจจะฝึกการต่อสู้ก็ได้ ดูดิ เล่นกันใหญ่เลย เผือก คนนี้เป็นใครเนี่ย ฮะ เป็นใครเนี่ย รู้จักด้วยเหรอ เหมือนน้องจะรู้จักกันนะ มาใครเนี่ย เป็นใครไม่รู้นะทุกคน แต่ดูแล้วเนี่ย เผือกเนี่ยน่าจะรู้จักนะ มากับใครเนี่ย น้องอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นะ เผือก อันนี้เป็นใครเนี่ย น้องคนเนี้ย ฮะ คือสื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เหมือนว่าจะเอาพวกน้ำแล้วก็ขนมเนี่ยมาให้น้องคนนี้นะ แล้วทรงผมเหมือนกันมาก ไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ คือน้องก็ไม่กลัวนะ เหมือนว่า น้องเผือกเนี่ยจะคุยให้แล้วด้วยนะ เหมือนน้องไม่กลัวผมเลยนะ ถ้าเป็นเผือกแรกๆเนี่ยก็จะกลัวผม แต่น้องคนเผือกเนี่ยขาวกว่ามากเลย ดูดิ สีผิวเนี่ยคนละแบบเลยนะทุกคน ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไมเผือกเนี่ยถึงรู้จัก เพราะว่าผมเจอน้องแกแรกๆเนี่ย น้องแกอยู่คนเดียวนะ แต่เนี่ยทำไมเหมือนว่ามารู้จักกับน้องคนนี้ได้ไง หรือว่าอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว งงไหม แล้วคนเผือกเนี่ยเดินทางขึ้นมาคนเดียว น้องคนเผือกเนี่ย แล้วไม่บอกผมสักคำเลย ผมเนี่ยต้องแอบตามมานะ เผือกรู้จักได้ไงเนี่ย ผมไม่เข้าใจความหมายนะ ผมไม่เข้าใจความหมายน้องนะ ฮะ ทุกคนดูความหมายน้องนะ หรือว่าน้องเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรก อาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้นะ แต่สีผิวเนี่ยคนละแบบเลยนะทุกคน อาจจะใช่นะ เพราะว่าทรงผมเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลย อาจจะเป็นพี่น้องหรือเปล่า แล้วผมเนี่ยพาน้องแกเนี่ยไปอยู่บ้านตั้งนานแล้ว ไม่รู้ว่าทำไมน้องแกเนี่ยมามีพี่น้องได้ไงนะ แรกๆผมก็เจอน้องแกคนเดียว เดี๋ยวผมเนี่ยขอคุยกับน้องก่อนแล้วกันว่ายังไง แล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไงนะ เพราะว่าผมงงไปหมดแล้วตอนนี้ ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าตอนเนี้ยกล้องผมเนี่ยแบตจะหมดแล้วนะ ก็น้องคร่าวๆไปก่อนนะ คือน้องเผือกเนี่ยนำพวกน้ำแล้วก็ขนมเนี่ยมาให้น้องคนนี้นะ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะทุกคน แต่จากลักษณะการที่น้องเผือกทำท่าทางเมื่อกี้แล้วเนี่ย อาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้ แล้วทำไมผมเนี่ยไม่เจอน้องทั้งสองคนตั้งแต่แรกๆนะ อันนี้เจอแบบแค่น้องเผือกคนเดียว โอเค ตอนนี้กล้องแบตผมเนี่ยจะหมดละ เดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลย ก็ฝากติดตามผมด้วยนะ แล้วก็ติดตามน้องๆด้วย จะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยนะ คือตอนนี้ผมงงไปหมดแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวขอตัวคุยกับพวกน้องๆก่อนแล้วกัน เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ